สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักในหัวข้อคนรักเก่านะคะของชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมก็ได้แก่เมถุนตุลกุมนะคะ จะดูแบบลัคนาหรือราศีก็ได้นะคะ แล้วคลิปนี้เนี่ยแอนก็ทำไว้แบบ ไม่ได้กำหนดระยะเวลานะ ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงไหนนะคะ อยู่ที่ว่าชาวธาตุลมเนี่ยจะบังเอิญได้เข้ามาดูคลิปนี้ในช่วงไหนนะ แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะว่าการดูดวงแบบนี้มันเป็นการดูดวงทั่วไปนะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ชาวธาตุลมทุกคนคงไม่มีทางที่จะมี ชีวิตแบบนี้ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีตรงมากตรงน้อยหรือไม่ตรงเลยนะคะสำหรับแต่ละคนที่เข้ามาดูนะ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตจริงนะคะ เพราะว่าต้องคิดไว้เสมอว่าอันนี้มันคือดวงรวมนะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรานะคะ อืม มาเริ่มกันที่ The Hermit ก่อนเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ คนรักของคนรักเก่าของชาวธาตุลมนะคะ เหงามาก นะคะ โดดเดี่ยว เปล่าเปลี่ยวนะคะ เหงามากตอนนี้นะคะ ตัวคนเดียวนะคะ อยู่คนเดียว อยู่ตัวคนเดียว เงียบเหงา เปล่าเปลี่ยวมากนะคะ ยืนนิ่งเลย เห็นไหมคะ ก้มหน้ายืนนิ่งเลยนะคะ เฝ้าครุ่นคิดนะคะ หาวิธีการนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ เขากำลังหาวิธีอยู่นะ กำลังหาวิธีอยู่ เห็นเงียบๆไปเนี่ยนะคะ กำลังไปหาวิธีอยู่ นะ ว่าจะเปลี่ยนแปลง เรื่องนี้ยังไงดีให้มันดีขึ้นนะคะ เรื่องที่เขา เคยทำไม่ดีกับคุณไว้ เคยทำให้คุณรู้สึกแย่ เคยเดินจากคุณไปนะ ตอนนี้กำลังคิดหาวิธีอยู่นะคะ ที่จะกู้สถานการณ์นี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนี่ย คนรักเก่าของชาวธาตุลมนะ คือ กำลังตัดสินใจอะ เลือกวิธีที่ดีที่สุดนะคะ เขามีความแบบ คือเขารู้อะว่า เขาทำให้คุณลำบากเอาไว้แค่ไหนอะ อืม เขารู้นะ ว่าเขาเคยสร้างปัญหา เขาเคยทำให้คุณทุกข์ใจ แล้วก็อยู่ในสภาพแย่ๆแบบเนี้ย อืม เขารู้นะคะ และเขาก็กำลังอยากจะให้มันกลับมาดีขึ้นอยู่ กำลังคิดหาวิธีอยู่นะคะ กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะทำยังไงดี จะเอายังไงดี ไม่กล้านะ เรา เรา เราแอนสัมผัสได้ถึงความหนักใจความกลัวของเขา ทำได้แค่แอบสืบแอบส่องนะคะ แอบถามข่าวข่าวถามไถ่จากคนโน้นคนนี้ แอบดูตามโซเชียลนะคะ ตาม ตามแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียต่างๆนะ ทำได้แค่นั้นตอนนี้นะ ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรเลยนะ ส่วนตัวคุณนะ ก็นิ่งเลย เนี่ย นิ่งเลยนะคะ เป็น The Emperor เลยนะคะ เขาถึงได้ เขาถึงได้เครียดอยู่ตอนนี้นะ เขาถึงได้กลัวอยู่ ยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่าง เพราะเขา เพราะเขาเห็นคุณนิ่งมากตอนเนี้ย อืม แล้วเขาก็รับรู้ได้ด้วยว่าคุณเจ็บนะ ในอีกแง่หนึ่งก็คือชาวธาตุลมที่นิ่งเป็น The Emperor ได้แบบเนี้ย ก็เพราะว่าเมื่อก่อนเคยเจ็บมามากไง ใช่ไหม เจ็บมาเยอะ เจ็บจนชินจนชาจนเจ็บจนฉันไม่อยากจะรับรู้อะไรอีกแล้วนะคะ คุณก็เลยนิ่งแบบนี้ มันทำให้เขาเดาใจคุณไม่ได้ แล้วเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาควรจะทำยังไงดีนะคะ คืออยากจะให้มันดีขึ้นแหละ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันดีนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะ ว่าเขาอยากทำให้มันดีขึ้นแล้วเขาอยากจะกลับมาไหม ความสัมพันธ์ของพวกคุณในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะ ขอไพ่ของชาวธาตุลมกับคนรักเก่าหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ ในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไปต่อจากนี้ อืม ขอไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะอืม Wheel of Fortune เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Hierophant คือ ต้องบอกว่าทุกอย่างมันมี มันมีการกำหนดไว้แล้วอะค่ะ วงล้อของโชคชะตาเนี่ยกำลังจะหมุนเปลี่ยนแล้วนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขา ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ตามนะคะ ที่ ที่จะตั้งกำแพงกีดกั้นความรู้สึกนี้ยังไงนะคะ หรือว่าจะหลีกหนีจากเรื่องนี้ยังไงก็ตาม แต่โชคชะตานะคะ โชคชะตาได้กำหนดเอาไว้แล้วนะคะ และมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้นกับพวกคุณสองคนนะ อืม แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางบวก เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นไปในทิศทางที่มันถูกต้องขึ้น จากเมื่อก่อนนะคะ มันเป็นอะไรที่คือเป็นในทางที่มันควรจะเป็นน่ะ และแอนมีความรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ระหว่างพวกคุณสองคนนะ อืม คือ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลับมารักกันนะคะ แต่ว่าเรื่องราวคาใจต่างๆเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้พวกคุณได้เคลียร์กัน ได้พูดคุยกันนะคะ อืม ไพ่ใต้สำรับเป็นสามเหรียญนะคะ พวกคุณจะได้มีการพูด พูดคุยกันนะคะ ได้มีการกลับมาพูดคุยกันนะคะ ได้มีการเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่ง อืม นะ มัน มันยัง ความรู้สึกที่แอนมีอยู่นะคะ คือความสัมพันธ์ของพวกคุณมันยังไม่จบอะไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็น The Emperor แค่ไหนก็ตาม จะนิ่งยังไงก็ตามนะคะ จะเจ็บปวดจน จะเจ็บปวดจนอยากจะสร้างกำแพงแค่ไหนก็ตามนะ แต่ว่า คุณ คุณหนี คุณหนีโชคชะตาของคุณไม่พ้นอะยังไงพวกคุณก็จะต้องได้มาเกี่ยวข้องกันอีกนะคะ ยังไงก็ต้องได้กลับมาเกี่ยวข้องมาพูดคุยกันอีกนะ อืม แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ชาวธาตุลมมัน มันไม่ใช่เรื่องที่แย่หรอก มันจะเป็นเรื่องที่ดีแหละนะคะ เบื้องบนเขา เขากำหนดเอาไว้อย่างนี้นะคะ คือ มันจะเป็นไปอย่างที่ มันควรจะเป็น นะ พวกคุณสองคนคือเหมือนกับทำบุญทำกรรมด้วยกันมานะคะ อืม ไม่ว่าจะหลีกหนีกันยังไงก็จะยังไม่พ้นนะ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ